ไหวนะคะทิ้งต้น
สวัสดีครับ
เออ
เราได้แล้วฮะกาฝากมะรุมนะ นี่ครับ สูงเข้าไปเพิ่งปีนขึ้นไปตัดมาแล้ว เพิ่งปีนขึ้นไปตัดเลยกลัวความสูงด้วย <laughs> ปีนไม่เป็นนะทำหลังคาแตกไปเลยฮะ2 แผ่นของที่บ้านเขาเจ้าของ แต่เราก็ต้องชดใช้ธรรมดานะครับ ก็รับผิดชอบกันไป นี่ก็เจ้าของก็น้ำใจให้มาแล้วต้องขอบคุณอีกทีฮะขอบคุณมาก นี่ครับผม ดูกิ่งเบ้อเร่อเลยครับกิ่งนี้ เห็นไหมฮะ แล้วเราจะเอากลับยังไงวะเมีย
รับคืนไหม
ฝากเมียไว้นี่ก่อนแล้วค่อยมารับ
ไปไปฝากกันเยอะหมดเลย เอาตาแหลนะฮะ ใส่สอบเนาะใส่สอบได้ไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวเอาสอบ
ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวเรากรรไกรง่ายกว่านี่ กิ่งเดียวเบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับ กิ่งเดียวนะครับเนี่ย กิ่งเดียวหลังคาถึงแตกเลย นะครับ ดูได้รับประกันคุณภาพมันลุมแท้ 100% นะครับ บอกแล้วสดๆร้อนๆ ดูได้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยเมีย กะให้แล้วนึกกระสอบ นะครับ
งอกนี่ตั้งกระงอกนี่ คนมาหน้านี้นะ
มันลุม อันนี้ขนุน อันนี้ขนุน เหนื่อย โอเคเดี๋ยวขอตัดเก็บก่อนครับ เก็บทิ้งให้เจ้าของด้วย โอเคขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ขอบคุณครับ